สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์สีเหลือง สัญลักษณ์วันจันทร์ก็คือสีเหลืองก็เลยเอาดอกดาวเรืองมาให้ชมนะคะ และก็เก็บความรู้ประวัติดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองลือเรื่องจากเม็กซิโก ถิ่นกำเนิดดาวเรืองอยู่เม็กซิโกค่ะ มาไทยเรียกคำปู้จู้อยู่ทางภาคเหนือ ปัจจุบันดาวเรืองเข้าทำหมันค่ะ ประเทศอเมริกาเขาทำหมันดาวเรือง แล้วก็ทำพันธุ์ใหม่ค่ะ เพื่อมาทำอาหารไก่ ไก่ไข่นี่เลยค่ะ ไข่แดงเป็นแดง ไข่แดง แล้วก็บำรุงหนังไก่นะคะ ปลูกเยอะเพื่ออุตสาหกรรมการค้า เพื่อให้ได้มาถึงอาหารสัตว์ เน้นหนักก็คือไข่แดงเป็นไข่แดงค่ะ ที่มีสารเซนโตฟิน อยู่ในดอกดาวเรืองค่ะ ใช้ประโยชน์คือดาวเรืองแห้งๆ แล้วก็ส่งอุตสาหกรรมอาหารไก่ค่ะ ก็เลยมีไข่มาให้ชม สวัสดีวันจันทร์ค่ะ